สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมูมาม ชาแนลนะคะ วันนี้มูมาม ชาแนลจะมา ทานส้มตำนะคะ พอดีหม่ามีเห็นเห็นยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะคะเขาทำกินส้มตำโชว์กันหลายคนมาก แล้วก็ เวลาที่เขากินนี่ก็คือค่อนข้างจะอร่อยอร่อยเลยแหละหม่ามีก็เลยอยากจะลองทำดูบ้างว่าช่องของหม่ามีเนี่ยช่องมูมาม ชาแนลเวลาที่กินส้มตำเนี่ยจะจะทำให้แบบผู้ชมหรือว่าคนดูที่เห็นเนี่ยรู้สึกแบบน้ำลายสอกันได้บ้างหรือเปล่านะคะ วันนี้หม่ามีทานส้มตำป่านะคะเอ่อซื้อมาหน้าตาก็น่ารับประทาน ยิ่งได้กลิ่นนี่ยิ่งแบบว่า ยั่วยวนใจน่าดูเลย เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยดีกว่าว่าเอ่อรสชาติจะใช้ได้หรือเปล่าเหมือนกับกลิ่นที่ยั่วน้ำลายน่าดูเลยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันนี้ ตำป่านะคะ ก็จะมีอะไรนะ มีหอยมีขนมจีนแล้วก็มีผักนะคะ เนี่ยเนี่ยแค่มันนี้ได้กลิ่นนี่น้ำน้ำลายสอเลยนะคะ เนี่ย ร้านเนี้ยหม่ามีก็เพิ่งเคยซื้อเหมือนกัน เพิ่งมาเปิดขาย อืม รสชาติเขาใช้ได้เลย สงสัยหม่ามีต้องเปลี่ยนมาเป็นลูกค้า ประจำร้านนี้แล้วล่ะ นี่ ตำป่า อืมขนมจีน ใช้ได้เลย มี อ่า อะไรนะ หมูยอ หอย อืม อืม อ่า อืม แก้เผ็ด มันมีซื้ออันนี้มาด้วยนะ หมูแดดเดียว อืมรสชาติแบบว่า โอเคเลย มื้อเย็นนี้ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีนะคะ แนะนำ ตำป่าเหมือนกับที่มามีกินนี่ก็ได้นะคะ รสชาตินี่ใช้ได้อร่อยจัดจ้าน แต่ถ้าอยากชิมรสชาติที่มามีกินนี่คือ ที่กัดร้าน ที่กัดร้านบางปูนคร อืมร้านส้มตำโอเค ใช้ได้ อร่อย อืม สุดยอดมามีกดไลค์ให้เลย เดี๋ยวยังไงมามีขออนุญาตขอตัวไป รับประทานส้มตำก่อนนะคะ มันช่างเป็นส้มตำที่ ดูสิคะเนี่ย น่ากินสุดยอดเลยค่ะ ยังไง ฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อืม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ